สบายดีทุกคน มาเหาะแล้วทุกคน
ท้องมองลูกกวาดได้บ่
มาสาพอดีได้สามเหาะ
ลูกสองผ้าผ้าสองดาวก็ได้บ่
เป็นเพื่อนใหม่ใส่หยาเต็ม
ได้เบิด โอ้ได้
ทุกคน
แล้วก็ถามว่ามาค้ำมาคูนกับขอมีมนต์ผัวพามขึ้นมาผักมาเศร้าได้
นี่สอนค่ะ
มาคุ้มค้ำคูณลูกหลาน พาเสนาอามาตย์ขึ้นมาผักมาเศร้ากินข้าวกินน้ำ ผักน้ำ ล่างสวยตีนมาเด้อ เออ
เห็ดตามหิดของประเพณีทุกคนเบิ่งเอา
มาพอพามมาขึ้นมากับกวดก้าหน้าที่เบิ่งเฮือนซ่านเขาเด้อ
ปวดอยู่แล้วพอนะ
บ่แล้วกับเพิ่นได้ถาม
อันนี้เนี่ยก้อนเงินเนาะ
โดยเอาไว้
นี่เนี่ยก้อนคำ
ปลามีแต่ก้อนเงินก้อนคำ
นี่เนี่ยก้อนแก้ว
ก้อนเงินก้อนคำก้อนแก้วมีเบิดบ่
ก้อนขี้เศร้าเลยสิดีก็เด้อหัว
โอ้ย บ่อยากเอาได้ก้อนขี้เสานี่ญาติ แต่ในโฮดตีนก่อนขึ้นเฮือนใหม่ทุกคนเพิ่นว่า มาโฮด ล่างสวยสิ่งบ่ดีออกเนาะ ของเฮือน เหาะเฮือนทุกคน ตาพามเพิ่นก็นอนบาดนี้ โอ้ยนั่งนี่เด้อ ไม่ล่ะมาพี่ลูก พันเอาเลขหกโตเด้อเพราะสิได้รุ่นมื้อนี้เลขลาวได้
พอเลอะเด้ย เข้ามาในพี่พ่อนะ
ฮะไก่คันไว้แท้ๆ เจ้าของเฮือนนั่นนี่ ใหญ่ซอย อ้าวอ้าวอ้าว พังพังพัง แจ้งเลย ถ้าว่ายังบ่ได้ยินซ้ำ จักพันยังบ่ได้ยินซ้ำเว้านะ
ก็แล้วว่าอยู่อีอ้อยไว้ทำมีแพ้ โดดอยู่ว่าเดี๋ยวมันรู้จัก บ่แล้วก็ เว้าก็
ฟันยังก็บ่ได้ยินเลยจะเฝ้าคอยแท้ เออแล้วข้างนอกเราบ่ได้ยินซ้ำ อืมมื้อนี้เลขลาวเขาได้อยากได้หกโตพู้นแหล้ว แม่อ้อยเพิ่นให้นบนั่น ตั้งเว้ายังหักบ่ได้ยินดอกหันเห็นนบ
เอาก่อนเด้อขอความสงบก่อนเด้อ
สงบเด้อเด้อ เออบ่ได้ยิน จักเพิ่นเว้าหยังคนหลายโพดมันยั่ว เออ จักกันตาพามเว้าหยังเพิ่นสูตรกำลังสูตรแต่เราบ่ได้ยินคนหลายโพดนะ ยั่วยั่วอยู่
มื้อนี้มื้อสันวันชอบเรื่องประกอบยามดีวันที่สิบ
แก่ละบัดนี้
เอาย่อมา มีไข่ไก่ผู้เฒ่าเราให้หลวง มีเฒ่าแก่ญาติ
ผูกแขนสัมภาขาวน้อย
ชาวหนุ่มชายน้อยใหญ่มาทำลาบายสีขึ้นเฮือนใหม่ใส่ยาเต็มมาค้ำมาคูนมาห่างมามีในมื้อนี้วันนี้ยามนี้ขอให้มีอยู่ดีเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขบ่สุขทุกคนทั่วกาเถิดจ้า
จ้า
สาธุสาธุ
แขนน้อย
มันดาพาพันทรงเสือพามาเรียกคนเลือกคนจะมาขออาตองจะรู้ลาไปเงินคำเกี่ยวทุกประการส่วนมานาจะตนมาเบียดไฟพญาหายที่เป็นหางไข่อายุวันโนจะไป
เพิ่นให้พรมวล สาธุ ก็ต่อแคนมีซ้อนเพิ่นให้พรนะทุกคน
ได้แล้วบ่
ตาย
แน่ละ
อืม
ลุกไหมลูกได้ยังนอน หายว่า บ่อยากลุก
อ้าวอ้าว